بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ ชมทุกท่านพี่น้องครับเรากลับมาพบกันในช่วงอยู่ดีมีสุข ฉะนั้นชีวิตของเราจะอยู่ดีมีสุขได้ในวันนี้ นะ ท่านต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อหัวใจ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนียมัตที่พระองค์ให้เราดูวันนี้มาดูร่างกาย ให้ดูดูไม่ต้องดูไกลฮะ ถามว่าชีวิตของเราจะมีสุขได้อยู่ที่ใครครับอยู่ที่ตัวเราแต่วันนี้เราจะต้องนะฮะ มาสำรวจตัวเราเอง ขอบคุณในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่หัวใจของเราเต้นตุบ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 อยู่ตลอดเวลา พี่น้องเคยขอบคุณยัง วันนี้นะฮะหัวใจเราเต้นอยู่ตลอดใช่ไหมฮะมันมีหยุดไหมสักนาทีหนึ่งมีหยุดไหม ไม่ได้หยุด อัลลอฮ์แม้กระทั่งเรานอนหัวใจนี่ก็ยังเต้นตึบตึบตึบตลอดเวลาเราเคยขอบคุณในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หัวใจเราเต้นยัง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พยายามนะ บอกกับพวกเรานะครับว่า นะ ละฮุมกุลูบุลลายัฟกอฮูนบิฮา เรามีหัวใจนะครับแต่ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ ไม่ได้ไตร่ตรองหัวใจเลยหัวใจนะไม่ได้ไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งหัวใจเราเต้นแค่เนี้ยวันกับคืนเนี่ยไม่รู้กี่พันครั้งกี่หมื่นครั้งเนี่ย ถามว่าใครเป็นผู้ดูแลใครเป็นผู้ควบคุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่หรือ และถามว่า เราจะมานั่งนับความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ได้ให้หัวใจเต้นแค่หัวใจเต้นอย่างเดียวเนี่ย มากน้อยแค่ไหน อัลลอฮ์มันมากเหลือเกิน มันมากเหลือเกินฮะ แล้วก็ให้เราด้วยฮะตัวหัวใจเต้น วันนี้การอะไรครับแล้วต่อมาเช่นการมองเห็นของเราอัลลอฮ์เมื่อก่อนผมไม่ได้ใส่แว่น แต่ตอนนี้ต้องใส่แว่นครับ แต่ตอนนี้ต้องใส่แว่นเราต้องรู้ว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์เตือนแล้วนะตอนเมื่อก่อนไม่ได้ใส่แว่นว่าตอนนี้ใส่แว่นแล้วอัลลอฮ์เตือนแล้วนะคุณอายุเยอะแล้วนะบางทีสายตาบางท่านก็สั้นบางทีสายตาของท่านบางท่านก็ยาวนี่อัลลอฮ์เตือน นะเตือน ในสิ่งที่ในตัวท่านนั่นแหละ ดีกว่าไหม นี่คือความสุขที่เราได้ว่าอัลลอฮ์แค่เตือนเรานะ หัวใจท่านก็ยังเต้นอยู่การมองเห็นก็ยังเห็นอยู่ถึงแม้ว่าจะต้องใช้แว่นเพราะให้รู้แล้วตอนนี้ต้องใช้แว่นต้องมีตัวช่วยแล้วนะ อัลลอฮ์จะเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยอัลลอฮ์ยังไม่เก็บทีเดียวรวบเลยเราไม่มีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวตอนนี้นะครับกลับเนื้อกลับตัวตอนนี้นะเราต้องอะไรครับเราต้องนะ เข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะๆเพราะอัลลอฮ์เตือนเราหลายเรื่องแล้วดูสินะเขาเมื่อก่อนนะฮะยังดำคลิปเลยแต่ตอนนี้ให้ขาวแล้ว ผมเมื่อก่อนดำเมี่ยมเลยตอนนี้มีนะฮะมีขาวขาวดำดำสลับกันแล้ว ดูสิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ เป็นการเตือน เตือนให้มนุษย์ได้รับรู้ว่าอ๋อคุณทุกคนนะ นะกุลลุมันอะลัยฮาฟาน นะทุกๆสิ่งมันย่อมมีที่สิ้นสุดต้องบุบสลายและก็หายไป จากโลกนี้ไป ฟะยาบกอวัจฮุร็อบบิกะซุลญะลาลิวัลอิกรอม แล้วนะฮะยังคงอยู่พระพักตร์หน้าของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ จะทำให้เรารู้สึกว่าพระองค์ผู้ทรงจีรังผู้ทรงยั่งยืนผู้ทรงอยู่เราเน่ะเป็นคนเออเป็นคนเป็นมนุษย์ผู้ที่จะสูญสลายหายไปเหมือนกับปู่ย่าตายายของเราบางทีพ่อของเราแพ่พี่น้องเราที่ล้มหายตายจากไปก่อนหน้าเรา เขาเป็นบทเรียนให้กับเราอยู่เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ตอนนี้เรายังมองเห็นเรื่องหูของเราที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ยินอัลลอฮ์พี่น้องหลายคนเนี่ยตอนนี้นะฮะบอกบอกอาจารย์ ทุกคนนะเวลาอายุเยอะเนี่ย นะทุกส่วนจะจะอะไรฮะ จะหย่อนยานหมดเลยนะจะยานยกเว้นยิงอย่างเดียวโอ้โหผมก็โอ้โหแสดงว่าต้องมีอะไรที่นะอาจจะเป็นสิ่งที่เต่งตึงบ้างฮะ บอกมีอย่างเดียวละอะไรล่ะบ้าง ก็มีหูไงหูตึง <laughs> หูตึงมองว่าได้ยินไม่ได้ยินไงเรียกอะไรไม่ว่าไม่ได้รู้เรื่องอะหูตึงอัลลอฮ์นึกว่าจะมีอะไรที่ยังแจ๋วอยู่ผมก็คิดไปหลายเรื่องเลยนะ อ๋อที่ไม่ไหม้แล้วมีที่ที่ตึงอยู่อย่างนี้คือหู นะดังนั้นพออะไรครับพออายุเยอะขึ้นอะไรมากขึ้น หูก็ไม่ค่อยได้ยินดังนั้นตอนนี้เรายังได้ยิน และเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นอกเหนือแก่นี้นี่แค่เราคิดพิจารณาสิ่งที่ใกล้ตัวเรา สิ่งที่ใกล้ตัวเราอยู่กับตัวเรา อัลลอฮ์ไม่ต้องพิจารณาไกล นะไม่ต้องพิจารณาไกลพิจารณาตัวของเราแขนของเราขาของเรามือของเราที่อัลลอฮ์ยังให้อยู่ดูสิบางคนอัลลอฮ์ให้มีอะไรฮะ ให้มีแขนใช้งานได้ข้างเดียวอัลลอฮ์เรายังใช้งานได้สองข้างขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ มนุษย์จะมีความสุข มนุษย์จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเขาไม่ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจเขาไม่ลืมกับอัลลอฮ์ ถ้าใครก็ตามที่หัวใจหลุดลอยลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตนี้เขาจะไม่มีความสุขมีแต่ความอยากความความอยากได้ความ ความทุกข์ความอิจฉาเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่พอเพราะเขาไม่เอาหัวใจอยู่ที่อัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ฉันนะ สุดความสามารถที่หาริสกีของอัลลอฮ์ได้แค่นี้อัลฮัมดุลิลลาห์พอใจแต่คนน่ะนะหาริสกีต่อละอย่างดีโอ้โหทำไมวันนี้มันได้น้อยเนี่ยที่จริงฉันวางแผนมาเนี่ยนะมันผิดแผนนั้นแผนนู้นนี่ไปนิดทำไมงั้นน่ะได้เยอะแล้ว แต่พี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอาลีมผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงกอรีมผู้ทรงสูงส่งดังนั้นอัลลอฮ์ทรงทราบดีว่าวันนี้ริสกีเราจะได้เท่าไหร่จะพยายามมากแค่ไหนก็ตามแต่ เราก็จะไม่ได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับอยากให้เรานะเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจนะที่ เป็น สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาและพิจารณาในเรือนร่างของเราในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้และเราจะไม่ลืมพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายเหลือเกิน และสิ่งที่นะทำให้เราเนี่ย เป็นบุคคลที่ยึดมั่นอยู่กับศาสนานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่อยๆอยากจะแนะนำเหลือเกิน อยากจะแนะนำสักวิธีหนึ่งที่พี่น้องนะทำแล้วพี่น้องจะมีความสุข ถ้าพี่น้องทำอยู่แรกๆอาจจะรู้สึกว่าขัดกับอะไรครับความรู้สึกของตัวเองอาจจะรู้สึกว่ามันมันยากมันกังวลมันนั่นนู่นนี่ พี่น้องครับ เราท่านลองนะศึกษา ท่านลองท่องจำนะบางคนอาศึกษาอาบางคนเอาอ่านก่อนอ่านอัลกุรอาน นะอ่านอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานเพราะถ้าอะไรล่ะครับ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบแท้จริงการซิกรุลลอฮ์ จะทำให้หัวใจของท่านนั้นน่ะสงบนั่นสงบนิ่ง และกุรอานนะ ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่าไงครับชีฟาอุลลิมาฟิสซุดูร เป็นยาตัวยารักษาในสิ่งที่อยู่บนหัวใจ กุรอานน่ะกุรอานเป็นสิ่งที่เยียวยาหัวใจครับพี่น้อง อัลลอฮ์แสดงว่ากุรอานเนี่ยทำให้เรามีความสุขเพราะคนนี่จะสุขอยู่ที่ไหนทรัพย์สินไปไหนไม่ใช่ นะ นะบ้านเรือนใช่ไหมไม่ใช่ ผู้คนใช่ไหมไม่ใช่ขึ้นอยู่กับหัวใจ หัวใจถึงแม้ว่าอะไรครับถึงแม้ว่าบ้านนี้จะมีเล็กน้อยอัลลอฮ์แต่มีความสุข ความสุขนั้นมันอยู่ที่ใจครับพี่น้อง ความสุขอยู่ที่ใจถ้าหากว่าเราหาอะไรที่จะทำให้หัวใจของเรานะอิ่มเอิบได้มาเลี้ยงหัวใจเราได้สร้างความสุขให้กับหัวใจได้นั่นแหละความสุขมันจะมาได้กับเรา ดังนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เราอยู่กับอัลกุรอาน บอกให้เรานะใช้นะอัลกุรอานเป็นเครื่องเยียวยาหัวใจทำให้หัวใจมีความสุข วันนี้เอาละนะอ่านก่อน อ่านวันละสักนิดนึงอ่ะอย่าอย่าไม่ต้องเยอะพี่น้องอ่านวันละเล็กวันละน้อยนะวันเอาเอาสักหนนึงก่อน ถ้าใครสะดวกนะหลังนะมาซุบฮีนะสักสองอายะ สักสามอายะ หรือบางคนตั้งอาจารย์ พอหลังซุบฮีไม่ทันนะฉันจะไปทำงานอ้าวตอนไหนล่ะ หลังมักริบก็ได้ หลังอิชาก็ได้อ่ะ หลังมักริบก็ได้เอาหลังอิชาก็ได้อ้าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ตกลงว่าฉัน นะหาเวลา ที่จะ ที่จะอะไรครับอ่านอัลกุรอานเพราะอะไรครับพี่น้องครับท่านนบีบอกไง ในหะดีษกุดซีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอิบาดีตะฟัรรักลิอิบาดี ท่านทั้งหลายจงปลีกเวลามาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันทำไมล่ะ อัมละ ซอดรกะฆีนัน อัลลอฮ์จะทำให้หัวใจของท่านนะมีความอิ่มเอิบ วัมละยะดะกะริซกัน และจะทำให้มือทั้งสองข้างของท่านเต็มไปด้วยริสกีอัลลอฮ์พี่น้องดูสิ การที่เราหาเวลาที่จะอ่านอัลกุรอาน เราหาเวลาที่จะเป็นบ่าวที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ หนึ่งเราได้อะไรครับที่ท่านนบีบอกหนึ่ง ทำให้หัวใจเรามีความสุขทำให้หัวใจเรามีความอิ่มเอิบ และถามว่าริสกีจะไหลมาเทมาด้วยถามว่าใครไม่อยากได้ ใครใครก็อยากได้แต่ถามว่าพี่น้องพี่น้องหาวิธีกันผิด จะได้ริสกีมาต้องออกต้องทำโน่นนี่อย่างเดียวแต่ไม่หัวใจไม่นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยไม่นึกว่าการที่จะได้ริสกีมาก็คือผู้ที่ให้คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราไม่ไปดู ว่านบีบอกว่าอย่างไรในการหาริสกีริสกีที่จะได้มาก็คือการที่เราหาเวลาปลีกเวลาจากการนะทำงานนะดุนยาเนี่ยมาทำอะไรครับมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ดูสิบางคนนะครับพี่น้อง ไปทำงานเนี่ย พอได้เวลานมาดไม่นมาดครับ น่าเสียใจครับ ทั้งๆที่อัลลอฮ์ห้องบางทีในห้องนั้นน่ะ อาจจะไม่ใหญ่โตแต่ว่าอัลลอฮ์เย็นเฉียบเลย แต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะห้องที่อะไรที่เรานั่งเนี่ย ข้างๆเนี่ยปูผ้าแล้วก็นมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าไม่มีที่นมาด ดังนั้นพี่น้องครับจงหาเวลาเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์บางคนอ่านกุรอานหลังมักริบบางคนละอ่านอิชาหลังอิชากุรอานพี่น้อง อ่านบ่อยๆจะทำให้จิตใจของท่านเป็นจิตใจที่มีแต่ความสุขมีจิตใจที่มีความโอบอ้อมอารีเป็นจิตใจที่มีความอ่อนโยน พอศึกษาพออะไรครับอ่านอัลกุรอานบ่อยๆแล้วทีนี้ลองมาศึกษาดูบ้าง อ๋ออายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านตรงนี้มันมีความหมายอย่างนี้นี่เอง นะ นะพอมีความหมายแบบนี้อัลลอฮ์เนี่ยดูสิอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ นะ ว่านะอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการนมาซนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่หักห้ามจากความชั่วต่างๆอัลลอฮ์ไม่น่าล่ะ ฉันเนี่ยนะ ทำอิบาดะห์ก็เยอะแต่ว่านมาซยังไม่ดีเลยยังไม่มีความคุชั่วเลยเออต้องมาตั้งใจกันใหม่นะมาตั้งใจกันใหม่มาตั้งใจอิบาดะห์นมาซเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างดีๆไม่น่าละลูกฉันเกเหลือเกินถามว่าทำไมเกล่ะมันไม่ค่อยนมาซ ไม่น่าละสามีของฉันน่ะเป็นสามีที่ฉุนเฉียวสามีที่ไม่ดีอัลลอฮ์ถ้าสามีของฉันน่ะเรื่องการนมาซยังไม่ค่อยตรงต่อเวลาเลยว่าไปเนี่ยเราก็มาดูว่าอัลลอฮ์ กุรอานได้สอนเรา พอเราศึกษาอ้าวที่นี้มีความรู้สึกว่ายังโอ้โห ชีวิตของเราถ้าอยู่กับอัลกุรอานทำให้ดีเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่องวันละอายะ วันละอายะพอพี่น้อง อัลลอฮ์วันหนึ่งสามนะปีเดือนหนึ่งสามสิบวัน อัลลอฮ์พี่น้องได้สามสิบอายะแล้ว ได้สามสิบอายะแล้ว พี่น้องที่ถามว่าทำไมอาจารย์ให้ท่องน้อยเหลือเกินละวันอายะฉันนะมีความสามารถวันละวันละสิบอายะอยากได้วันละห้าอายะวันละสองอายะพี่น้องครับ เราเริ่มทีละเล็กเราเริ่มทีละน้อย แล้วอะไรครับ แล้วอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง นี่จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐทำให้เรานั้นได้นะครับได้คุณงามความดีอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวบางทีเราท่องอะไรฮะเราท่องเราอ่านกันนะฮะเยอะๆเลยถ้าบางวันหนึ่งเบื่อแล้วเอ้ยวันก่อนอ่านเยอะแล้ว นะวันนี้หยุดไปวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พอถึงพรุ่งนี้อ้าวหยุดไปอีกวันเอ้ยวันอ่านก็อ่านเยอะแล้วเนี่ยพี่น้องครับการที่งานที่ประเสริฐสุดคือท่านนบีบอกว่าอัดวะมุฮาวะอิงกัลละการทำนะครับแบบยืดยาวถึงแม้ว่าจะไม่มากมายก็ตาม ดังนั้นกุรอานเป็นธรรมนูญของเรา กุรอานเป็นธรรมนูญของเรา ในสิ่งที่เราบอกเป็นธรรมนูญเป็นทางนำเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามแต่บางครั้งพี่น้องเราไม่อ่านเลย ยิ่งกว่านั้นไม่อ่านแล้วก็ไม่อะไรฮะไม่พินิจพิเคราะห์จากอายะกุรอานเลย และบางคนอัลลอฮ์นะ รอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยแย่เลยนมาดทำไมแย่ล่ะ เพราะลืมไปนานเพราะอ่าอะไรนะเพราะเว้นช่วงไปนานช่วงโควิดมาเนี่ยโอ้โหแย่มา ถามว่าช่วงโควิดมามันดีตรงไหนมันดีสิทำให้เราต้องเป็นอิหมัม พอเป็นอิหมัมต้องทำไงมันก็ต้องไปทวนอัลกุรอานอัลลอฮ์นี่ไงข้อดี ข้อดีของโควิดทำให้เราอะไรครับไปทวนอัลกุรอานเพื่อที่จะมาเป็นอิหมัม เพราะหลายๆมัสยิดไม่จัดไม่ไม่ได้จัดอะไรฮะไม่ได้จัดนมาซตอรอเวียโอ้โหที่นี่นมาซเยอะเลยเราก็ต้องนี่คือข้อดีดังนั้นพี่น้องครับในบางเรื่องบางราวที่เป็นเรื่องที่ทำให้เราทุกข์เราร้อนเราลำบากมันมีข้อดีอยู่ตรงนั้นดังนั้นพี่น้องครับเราจงคิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายามูตันนะอะฮัดกุมนะฮะพวกท่านทั้งหลายคนหนึ่งคนใดจากพวกท่านอย่าตายฮัตตายุฮซินุซันนะบิลลาห์นะจนกระทั่งท่านนั้นจะคิดดีในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านดังนั้นพี่น้องครับจงมีความรู้สึกที่ดีและอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้อมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราแล้วเราจะมีความสุขในชีวิตของเรานะครับวันนี้อยู่ดีมีสุขก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์